เอาเลยครับผมกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผมปอนวลอดแล้วเช่นเคยนะครับผมอยู่เกมวิลเช่นเคยและอยู่ตัวละครของ Raz นะครับผม นะวันนี้ผมมาเล่นโหมด CoV นะครับผม แบบอยากจะผ่อนคลายมั่ง แบบเล่นนาคอสแบบ เบื่อแล้วอ่ะ มาสักทีดิก็เลยมาเล่นแรดนะครับผม สัปดาห์นี้เนี่ย เจอกับแกล็กเม็ดส้มนั่นเองนะครับผม ไม่รู้ว่าจะดึงแม่นขนาดไหนขึ้นชื่อว่าเม็ดส้มแล้วอาจจะดึงแบบ 100% อะไรงี้ นะ โอเค รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว เตะสักที มาดิ เราเดินเนี่ยแก๊กนะตัวนี้ ขอสักคนได้ไหมไม่มี มาสักคนเถอะ ดึง เอาไม่ดึงเหรอ ไม่ดึงเหรอเพี้ยนเกียร์กลางก่อนนะโอ้อิกกี้ น้องข้างที่จะเล่นลำบากนิดนึงนะเจอไปอิกกี้โห สวยครับ วันเลยเราจัดไปแล้ว first blood บอกเลยว่าหล่อมๆแน่ตานี้ โอเค รอครับผม โป๊ก ไม่กล้าเข้าแล้วนะครับผมจอนี้ฝั่งตรงข้าม โอเค เก็บหมด บอกเลยว่าเก็บหมดเก็บหมดนะจ๊ะ เก็บหมดนะจ๊ะเก็บหมดนะจ๊ะ เดี๋ยวก็เล่นให้หรอกจ้ะ จริง ขอคลิปด้วยเพื่อน โอเค เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ ไม่มีอันตีเหรอเพื่อนเราไม่สี่เราไม่สี่ เราไม่สี่ เราไม่สี่ รอแป๊บหนึ่งใจเย็นๆดิ เราไม่สี่อะ เว็บนี้ก็สี่แล้ว บอกเลยว่าเดี๋ยวไถ่เอาไถ่เอาหรอก บอกเลยว่าเดี๋ยวไทยเอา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  เอาไหมล่ะเข้าไหมล่ะเข้าไหมล่ะ เตะงัด ต่อย บอกเลยว่าเจ็บนะเจ็บนะเอาล่ะ หลบก่อนตอนนี้หลบก่อนไม่ไหว เฮ้ยเราได้อยู่สวยสวยสวย น่าจะเอา carry เราเหรอ ขอเตะสักทีดิ เออสวยแบบนั้นแหละ เอาปะล่ะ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 แม่นนะเว้ยแม่นนะเว้ย บอกเลยว่าแม่นนะเว้ย เดี๋ยวเล่นมาเล่นกับพี่เดี๋ยวเล่นมาเล่นกับไม้ถวย ไม้ถวยโหดมาก บอกเลย โอเคผม พอเล่นเสร็จปุ๊บก็มาเคลียร์กลางนะ อย่าลืม ลืมเพราะได้ลืมแล้วเดี๋ยวเงินตามอันนี้อันนี้ จะเอาเป็นเงินรางวัลให้เรียบเย่ ลิ้นพัน มาดิ แดดพี่ไม่เคยกลัวใคร และไม่เคยมีใครกลัว เฮ้ยไม่เอาไม่เล่น โอ้โหเพื่อนบางทีก็เกินเด้อ ขอสักตัวก็ยังดีเอออย่างน้อยก็ได้อยู่อะ ได้ปุ่มสติ๊กนี่เราก็โหดแล้วเราก็โหดแล้ว ขอไปหนึ่งที ขอไปหนึ่งที อันตีฟิก เออเอาโหไม่ตาย โอ้โห ไม่ตายว่ะ โหอะไรมันวะเนี่ย ผมไม่ตายเฉยเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหอุตส่าห์แบบโชว์ท่าหล่อเท่ แต่ไม่มีฟิกแล้วว่ะอย่าฆ่าอยู่นะอีกี้ มั่นไส้ว่ะ ติดเม็ดจริงป่ะนี่ โอเคไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเพื่อนเราเข้าใจดีว่าแบบ เออผมไม่เข้าระยะเราเข้าใจเราเข้าใจ โอเค เคคลิปแล้วเดินต่อ บอกเลยว่า ไม่ทวยน่ะไม่เคยอ่อนคอให้ใคร เฮ้ยไม่โดนนี้ ซูมไปทุกทีก็ไม่โดนเลยทุกทีเลย จบละอะไรอ่ะเนี่ย เอาปะล่ะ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  เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ โอ้ฟอร์เรนเราไม่เอานะ เฮ้ย ออกทางนี้เอ้ยออกไม่ได้โอเคเตะออก แม่ ออกท่าธรรมดาไม่ได้ ต้องแบบ passive ออก โอเค เต็มเวฟเต็มอิ่มบอกเลยว่าเงินนำสุดๆ เฮ้ย ยังไงบนอะ ให้หมดเลยมาดิ ให้หมดเลยมาดิ ให้หมดเลยอะ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วว่ายังไง โอเคสวย สวยจัดสวยจัด ตัดเลือดเลยครับผมเอามาตัดลิโป้กับ หม้อทอดไร้น้ำมันนะ เตะสักที โป๊กไม่โดน โป๊กเอาไม่โดน เขาเรียกว่าเช็คระยะ เรียกว่าขอเช็คระยะหน่อย เอาไหมล่ะครับน้องๆอยู่ไหนล่ะครับเขาวิ่งไปแล้วอ่ะ ไวยังอ่ะ ไปไวยังอ่ะ นี่เพื่อนตีมังกร มาตีด้วยเพื่อนโอเคสวย กับกลางครับผม ขอแม่นๆได้ไหมแก๊ก เราขอแม่นๆสักแบบสักทีหนึ่งอ่ะให้แบบเราชื่นใจได้ไหม ให้แบบเราชื่นใจอ่ะขอสักทีได้ไหม แบบโดนทีแบบ โดนทีมีร้องโดนทีมีร้อง ผลักออกเอาผลักเข้าอีกกู เฮ้ยโอ้โหไม่โดน ไปก็ได้บ๊ายบาย โอ้แม่ง มันติไปด้านนู้นเฉยเลย แย่เลยว่ะ โอ้พลาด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 ไม่ไหวไม่ไหว ดักดักครับผมดัก ดักไหมแก๊กดักไหมเพื่อน สักตัวเหอะ ตัวต่อไปเนี่ย มันต้องมาดิ มันต้องมาดิวะ โอ้ไม่มาว่ะไม่คีบกลางมาอีก ตัวนี้ก็ได้มา โอ้โหแม่ง โอ้กูตาย แม่งเลย โอ้โหแม่งเฮ้ยสวย ดึงสวยแต่ว่า คีบกลางมาอีก เลยว่าตานี้น่าจะตึงจัด ไม่รู้ฝั่งตรงข้ามติดเม็ดหรือเปล่านะแต่ผมเดาว่าอาจจะติด แบบยังต่ำ 2-3 ตัวอะไรงี้ พอเป็นพิธี นะ ในระดับนี้ไม่น่าจะแบบไม่น่าจะของธรรมดา ผมเชื่อแบบนั้นเขียนได้ตัดเลือดแล้วครับผม บอกเลยว่าพี่จะไล่ต่อยยับยับ พี่จะไล่ต่อยยับยับมาดิ สักตัวไหมล่ะ สักคนไหมล่ะฮะสักคนไหมล่ะสักคนไหมล่ะ เอาไหมล่ะน้องๆ เขายังไม่เสียป้อมเลยนะป้อมกลางกับป้อมบน ป้อมล่างอีกอะไรวะน่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่โดนผลักพอดี จังหวะพอเหมาะพอเจาะจริงๆไม่ตายเหอะ ไม่เป็นไร เฮ้ยฟอเรนติโน ฟอเรนติโน สวย เราค้ำไม่อยู่เพื่อนเราเตะให้อยู่เราเตะให้อยู่ เราเตะให้อยู่เราเตะให้อยู่ เราเตะให้อยู่ บอกเลยว่าอย่าเข้าเพื่อนผมอย่าเข้าเพื่อนผม อย่าเข้าเพื่อนผม อย่าเข้าเพื่อนผม บอกก่อนว่าอย่าเข้าเพื่อนผม อย่าได้เล่นเลยเราอะอย่าได้เล่นเลย อย่าได้เล่นเลยอย่าได้เล่นเลย เคคีบอล อย่าได้เล่นเลย อย่าได้เล่นเลยเคลียร์กันนะใจเย็นๆเพื่อนไม่โผล่ล่างคนเดียวแบบนี้ว่ายังไง โอ้โหไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตจริงๆ ไม่ไหวเลย ยังไงยังไงอะเราอะ เฮ้ยดึงโดนแบบนี้ ดึงโดนแบบนี้ฟิก เตะโอเคสวยจัด บอกเลยว่าทำจังหวะแบบ ทำจังหวะทำจังหวะ พี่ทำจังหวะให้น้องพี่ทำจังหวะให้ คลิปกลางมาอีก เดี๋ยวไป นักสู้ตัวจริงนักสู้ตัวจริงเอาปะล่ะ ให้หมดเลยมาดิให้หมดเลย ยกเว้นมอทอสอะให้หมดเลยเฮ้ยตัวอื่นอะไอ้เหี้ย เล่นมันดิยิงมันดิ ยิงมันดิ ซุ่มปับโดนปะวะไม่รู้ โดนไม่โดนไม่รู้แต่ที่รู้ๆ แต่ที่รู้ๆป้อมล่าง เลนล่าง มันตีอยู่ มันตีอยู่เฮ้ยโดนแบบนี้อันตีไปเด้อันตีไปเด้อันตีไปเด้ บอกเลยว่าหมด skill แล้วพี่ก็ไม่สู้แล้วครับน้องๆสู้ทำไมอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ อีก10 วิเล่นได้เพื่อนอีก10 วิอีก10 วิ บอกเลยว่าเดี๋ยวพี่ถ่ายยับยับให้เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ ไม่ต้องกลัวว่าพี่จะแบบ พี่จะปล่อยน้องให้ตายโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล พี่เล่นเอง ไม่ต้องกลัว เพราะอะไรงั้นเหรอโอ้ยฉันมาแล้วยังไงล่ะ หยุดไหนฮะ หายไปเลยวะ โอเคโผล่บนหนึ่งเอ้ยโผล่ล่างหนึ่งบนก็แย่ละ โอเคเคลียร์กลางครับผม ไอโป้โผล่ขวาเมื่อกี้ โอเค ไอโป้ฆ่าใครอยู่วะเมื่อกี้ ไม่ได้ฆ่านี่หว่า ไม่ได้ฆ่าก็ตายไปเด้ก็ตายไปเด้บอกเลยว่าทะลุกำแพง ทะลุกำแพง โอเค ดาร์กได้ป่ะเพื่อนสวยต้องแบบนี้ดิวะ ต้องแบบนี้ดิวะเฮ้ย มันวิ่งมามันเดินมา โอ้งั้นไม่ขึ้น งั้นไม่ขึ้นเออสวยอยู่ ช่วยอยู่เพื่อนกันอยู่กันให้อยู่ โอเค มันพรุ่งพร่าสุดๆมาแล้ว ขอได้ไหมเพื่อน ไม่เอาดีกว่าเพื่อนนี่มานา เราก็จะเก็บหมดไม่ได้ โอเคเคลียร์ครับผม โอเคสวย บอกเลยว่า โหดมากเดี๋ยวเพื่อน เออได้อยู่ เดี๋ยว เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ อันติฟิก นี่ไงโอ้โหก้านคอสักทีได้ไหมเออสวยจัดจัด โอ้พี่ไม่อยากจะโม้ว่ะสเต็ปนี้ได้มาแต่ใด บอกเลยว่าเก่งเกินว่ะครับน้อนๆพี่ก็แบบ แปลกจัดประหลาดจริง สิ่งขนองนาปลาร้าโหลย เตะ เตะโอเคออกมาก่อน ให้เพื่อนตีไปซอยไป สวยจะจัดตัดเลือดให้เพื่อน ตัดเลือดให้เออมันต้องยังงี้ มันต้องยังงี้ จบเลยปะวะ เฮ้ย อัดกำแพง บอกเลยว่า มาทำไม เออ จบไปดิครับนอนๆ ก็คือแบบพี่สแบกเกินวะ พี่สไม่อยากจะโม้ นะ โอเคตอนนี้ก็ชนะนะครับผมไม่รู้จะบอกว่ากี่แต้มนะ บวก18โอเค ถือว่าสวยงามจะจัดเปอร์เซ็นต์เอ็มนะ โอเคแก๊กเม็ดส้ม ของจริงนะ ดูกันเอาเลย นะ เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ซินอันดับ13อันนี้อีก2โอ้โหโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมจะเป็นใจมากๆเลยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับผมโอเคคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม